ป้าลุง
เอาอานะบ่าวนะสาว
เอาอาหน้าเบายังสาว
น้องๆสิแนะนำโต
น้องๆสีแนะนำตัว
คนนี้ชื่อแนวใดเจ้านะ ชื่อปาล์ม และคนนี้เด้จ้ะ ชื่อมาคนนี้เด้
ชื่อปาล์ม โดย ชื่อมา ชื่อปีใหม่
อ๋อชื่อปีใหม่ น้อยคนนี้อายุจักปีแล้ว
อายุ8 ปี
8 ปี คนนี้เด้ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ บ่ว่า FC พังลาวพังไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้บ่าวจ่อย Channel ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาถ่าย ลูกๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งและลูกๆหลานๆอะไรพี่น้องเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะทั้งลูก หลาน และก็ของบ่าวจ่อย Channel พ่อแม่พี่น้องก็ ทางบ่าวจ่อยก็บ่ได้เคยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกเนาะก็สิเป็นถ่ายเป็นครั้งแรกพี่น้องเนาะ ก็สิเห็นอยู่เนาะบางช่องก็สิมีพี่น้องเนาะก็ถ่าย ครั้งแรกแน่ ทางหลานอะไรพี่น้องเนาะแต่ทางลูกๆบ่ๆนี่ก็ถ่ายอยู่เนาะก็ บ่ค่อยถ่ายบ่อยนานๆเนาะ ทางบ่จอยก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปพบไปพ้อกับน้องๆแล้วก็ลูกๆของ บ่าวจอย Channel เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เว้าหลายบ่ซักซ้าเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะก็สิไปแนะนำชื่อเสียงเรียงนามแต่ละคนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย อ้าวสบายดี
สบายดี
สบายดีป้าๆลุง
สบายดีป้าป้าลุงลุง
ๆเอาอานะบ่าวนะสาว
เอาอาหน้าเบายังสาว
น้องๆสิแนะนำโต
น้องๆสีแนะนำตัว
คนนี้ชื่อแนวใดเจ้านะ ชื่อปาล์ม และคนนี้เด้จ้ะ ชื่อมาคนนี้เด้
ชื่อปาล์ม โดย ชื่อมา ชื่อปีใหม่
อ๋อชื่อปีใหม่ น้อยคนนี้อายุจักปีแล้ว
อายุ8 ปี
8 ปี คนนี้เด้
6 ปี
คนนี้เด้5 ปี ว่าจักปี5บ่นาง5 ปีอะไรพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ฮู้เนาะ เข้าโรงเรียนกันแล้วบ่นี่ เข้าโรงเรียนกันทุกคนยัง
ยัง
มีไผในเขานี่
ມີເຮົາ.
ມີເຈົ້າ ແລ້ວກະນ້ອງສີມາ. ຄົນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ມີນ້ອງປາມ ແລ້ວກະສີມາ. ທາງນ້ອງຈອນຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ. ປີໜ້າບໍ່ເຈົ້າຊິເຂົ້າ?
ໂດຍ.
ອໍ ປີໜ້າເຈົ້າຊິເຂົ້າ. ນ້ອງປາມຫຼຽວເບິ່ງກ້ອງຕິກັບສີມານະ. ປີໜ້າຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເນາະ. ຊິມາຮຽນເກັ່ງຢູ່ ໃຜຮຽນເກັ່ງອັນນີ້ນະ ສອງຄົນ ນ້ອງປາມກັບສີມາ.
ນ້ອງປາມ.
ອໍ ຮຽນເກັ່ງພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດແຫຼະ?
ຫ້ອງ ປ.1.
ຫ້ອງ ປ.1. ນ້ອງສີມາເດ້ຈ້ະ?
ຫ້ອງ ປ.1.
ຫ້ອງ ປ.1 ແຕ່ນ້ອງຈອນນະ ນ້ອງປີໃໝ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຮຽນເນາະ. ຢ່າຫຼິ້ນໄມ້. ຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.1. ຂຽນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຮຽນຫ້ອງນະ.
ໄດ້ຢູ່.
ຂຽນຊື່ເຈົ້າຂອງນະເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ນ້ອງສີມາເປັນບໍ່? ຍັງບໍ່ເປັນ. ອໍ ຕັ້ງໃຈເດີ ດຽວຈະໄດ້ເປັນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ທາງນ້ອງຈອນນີ້ກໍປີໜ້າຍັງເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ.
ອາຍຸ 8 6 5 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍອາຍຸຍັງນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍລູກຫຼານເນາະ ລູກເບົາໂບ ລູກເບົາຈອຍ ແລ້ວກໍຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍມານັ່ງລວມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍຖ່າຍຄວາມໜ້າຮັກຂອງນ້ອງໆເພິ່ນ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍ FC ເບິ່ງຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຕົ້ນສົງສານທາງນ້ອງໆເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຄວາມໄປໂຮງຮຽນນີ້ພາກັນຍ່າງໄປບໍ່?
ໂດຍ.
ໄກບໍ່ໂຮງຮຽນ?
ໄກຢູ່.
ໄກຢູ່. ບໍ່ມີໃຜໄປສົ່ງບໍ່?
ບໍ່.
ອໍ ໄປເອງ.
ໂດຍ.
ອໍ ໄປເອງ. ທາງນ້ອງປີໃໝ່ນີ້ເພິ່ງຈະມາແຕ່ນາບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ມາມື້ນີ້ຊິກັບໄປນາອີກບໍ່ ຫຼືວ່ານອນບ້ານ?
ນອນບ້ານ.
ນອນບ້ານ. ຢູ່ນາກິນຫຍັງຄູ່ມື້? ມີຫຍັງກິນ? ໄປຫາຫຍັງກິນຄົນຢູ່ນາ? ຫາກົບຫາຂຽດບໍ່?
ໂດຍ.
ຢູ່ນາເຮັດຫຍັງແດ່? ປູກຫຍັງແດ່?
ປູກມັນ.
ປູກມັນ ເບິ່ງງົວ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າເນາະ ເບິ່ງງົວ. ທາງນ້ອງປາມ ສີມາ ມື້ອື່ນໄປບໍ່ໂຮງຮຽນພວກເຈົ້ານະ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ?
ຄູເພິ່ນຢຸດ.
ຄູເພິ່ນຢຸດບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ครูเพิ่นหยุดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป เพิ่นเข้ามื้อใดแหละบัดนี้
ເຂົ້າມື້ວັນຈັນ
วันจันทร์เพิ่นบ่
ໂດຍ
เข้ามื้อวันจันทร์ยังได้ไปเนาะ มื้ออื่นก็อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องๆเพิ่นก็ได้ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องถ่ายความน่ารักของน้องๆเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ความน่ารักน่าฮักของน้องๆเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งน้องปาล์ม แล้วก็น้องซีมา แล้วก็น้องปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องอัปเดต ให้ความน่ารักของน้องๆแต่ละคนเนาะ ลงคลิปตอนน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นได้มาพ้อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนหลายก็ทางน้องจอนน่ะก็บ่ได้ค่อยเข้ามาแม่นบ่ล่ะ
ໂດຍ
ถ้าทางน้องซีมานี่ก็เคยไปนอนนานำน้องจอนบ่ เคย
ເຄີຍ ໂດຍ.
ไปนอนนา มีไผบ่นอนนาน่ะ ไผหยัง ไฟแสงอาทิตย์
ມີ. ໂດຍ.
แสงอาทิตย์พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางน้องๆเพิ่นก็น่าสง ก็คือว่านั่นแหละ ความน่ารักของน้องๆเพิ่นก็แต่ละคนเนาะ ก็มีหลายรูปแบบ ก็มีหลายแนวทางพี่น้องเอ้ย ทางน้องๆเพิ่นก็ได้ เฮาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งความน่ารักและก็ความน่าฮักของน้องๆแต่ละคนเนาะ น่าฮักทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พากันกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
ຍັງ ຍັງ.
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
ໂດຍ ໂດຍ.
โดย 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 พากันยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้ บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเนาะ บ่มีกับข้าวเลย
ໂດຍ ໂດຍ.
มีแต่กินข้าวกับแจ่วพริกนั่นแหละเนาะ กินเป็นบ่แจ่วพริก บ่เผ็ดบ่
ກິນເປັນ. ບໍ່ ບໍ່.
น้องจอนเผ็ดบ่
ເຜັດ.
เผ็ด เจ้ากินแจ่วพริกได้บ่ เป็นหยัง มันเผ็ด ทางน้องๆสองคน เพิ่นเคยกินแจ่วพริกเนาะ เพิ่นกะแบบมันบ่มีเนาะ เวลาเฮาไปหาแนวกินกะแบบว่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หากบหาเขียดหากะปูหาหอยกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มันกะบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมันกะหายากพี่น้อง คือว่านั่นแหละ ການຫາຢູ່ຫາກິນໃນບ້ານນອກຄອກນາເຮົາກະ ມັນກະບໍ່ໄດ້ງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້.
ການຫາກິນມັນກະຍາກ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນແຕ່ລະຢ່າງ ໄປທາງວັນ ລາງເທື່ອກະຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກະຍັງບໍ່ມີ ບໍ່ກຸ້ມຮອດລູກຮອດເຕົ້າກະຍັງບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເລີຍວ່າຫາໜໍ່ໝອກໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຫຍັງຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າມັນກະບໍ່ພໍກຸ້ມກິນ ກະພໍໄດ້ ຖ້າວ່າໄດ້ມາກະໄດ້ແກງເທື່ອໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະແກງເຊົ້າກະຍັງແລງ ຍັງແກງເຊົ້າແລງເຢັນບ່າຍນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະພໍແຕ່ວ່ານ້ອງໆເພິ່ນກະພໍດີວ່າຢາກກິນເນາະ ໄດ້ກິນ ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ຂະໜົມນະ?
ໄດ້ກິນ.
ເອົາເງິນມາໃສຊື້ກິນ?
ເອົາເງິນນຳພໍ່ນຳແມ່.
ນຳພໍ່ນຳແມ່ ເພິ່ນໃຫ້ໄປໂຮງຮຽນມື້ຈັກພັນ?
ມື້ຫ້າ.
5,000.
ໂດຍ.
5,000 ຊື້ກິນຫຍັງແດ່?
ຊື້ກິນຂະໜົມ ຊື້ກິນເຂົ້າ.
ຊື້ກິນເຂົ້າ ເພິ່ນຂາຍຖ້ວຍຈັກພັນ?
ຖ້ວຍ 3,000.
ຖ້ວຍ 3,000 ເຂົ້າບໍ່?
ເຂົ້າປຽກ.
ເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າຕົ້ມນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ແຊບຢູ່ບໍ່ເພິ່ນຂາຍ?
ແຊບຢູ່.
ແຊບຢູ່. ແຊບຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກກິນຫຼາຍກໍເງິນບໍ່ພໍເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍໄດ້ກິນໜ້ອຍເນາະ. ທາງນ້ອງສີມາເດ້ຈ້ະ ເຈົ້າກໍແຊບຢູ່ບໍ່ກິນເຂົ້າປຽກນະ?
ແຊບຢູ່.
ແຊບຢູ່. ກິນໝົດບໍ່ເຈົ້ານະ?
ໝົດຢູ່.
ໝົດຢູ່. ກິນໝົດຢູ່ ກິນເກັ່ງແທ້ ກິນໝົດ. ເພິ່ນໃຫ້ຫຼາຍບໍ່?
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ທາງນ້ອງຈອນນີ້ເຄີຍກິນບໍ່ເຂົ້າປຽກເຈົ້ານະ? ເຄີຍກິນ. ເຄີຍກິນແບບເສັ້ນ ແບບວ່າເຂົ້າຕົ້ມນີ້ບໍ່ເຄີຍກິນ. ເຈົ້າກໍຢາກກິນຢູ່ບໍ່?
ຢາກກິນ ແຕ່ກິນບໍ່ເປັນ.
ກິນບໍ່ເປັນແນວໃດ? ເຈົ້າເຄີຍເຫັນບໍ່? ເຄີຍເຫັນບໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ?
ເຄີຍ.
ແບບໃດລະ?
ມັນເປັນແບບຮູບຊົງເປັນແບບເຂົ້າມິ້ນໆຫັ້ນເດ້.
ເຂົ້າຕົ້ມແລ້ວເຂົາໃສ່ຫຍັງແດ່? ເຈົ້າຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່?
ເຂົາໃສ່ພິກລົງໄປ ແລ້ວກໍກຸເລ.
ນ້ອງມາເຂົາໃສ່ຫຍັງແດ່?
ໃສ່ແປ້ງນົວ ເກືອ.
ຕົ້ມໃສ່ໄກ່ນຳບໍ່?
ໂດຍ.
ໃສ່ໄກ່ນຳ. ເພິ່ນໃຫ້ຈັກຕອນແຫຼະເທື່ອໜຶ່ງນະ?
ສາມຕອນ.
ສອງສາມຕອນ. ຖ້ວຍລະ 3,000 ເຈົ້າກິນ.
ໂດຍ.
2,000 ແລ້ວກໍຊື້ຂະໜົມ.
ໂດຍ.
ຂະໜົມເພິ່ນຂາຍຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ບໍ່.
ມາຊື້ຢູ່ບ້ານພີ້?
ຊື້ຢູ່ໂຮງຮຽນ.
ເພິ່ນຂາຍໃນໂຮງຮຽນນະ?
ໂດຍ.
ເພິ່ນຂາຍໃນໂຮງຮຽນ ພວກເຈົ້າກໍພາກັນຊື້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ມີບໍ່ມື້ໃດບໍ່ມີເງິນບໍ່ໄດ້ກິນ?
ມີ.
ມີ. ບໍ່ຢາກບໍ່?
ບໍ່.
ເຫັນໝູ່ກິນບໍ່ຢາກກິນນຳໝູ່ບໍ່ຊະ?
ບໍ່.
ບໍ່ ຫາບໍ່ມີເງິນເຮົາກໍບໍ່ຢາກເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ຄັນຍາມເຮົາມີເງິນເຮົາກໍຢາກຊື້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ຍາມມີເງິນກໍຈຶ່ງຊື້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍາມບໍ່ມີເງິນກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າໂຮງຮຽນນີ້ໄປຄູ່ມື້ເນາະ ຄັນເພິ່ນເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຢຸດຈັກເທື່ອເນາະ.
ໂດຍ.
ນອກຈາກວັນທິດວັນເສົາ ກໍຢຸດມາຫຼິ້ນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເປັນຕາໜ້າຮັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາແພງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍຢາກຖ່າຍໃຫ້ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊົມເນາະ ຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄຸຍໄດ້ເຫັນຄວາມໜ້າຮັກຂອງນ້ອງໆເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍແຕ່ລະຄົນກໍຍັງພໍໄດ້ກິນພໍໄດ້ຢາກອະໄລພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນກໍຕັ້ງໃຈຮຽນເນາະ.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າ ຖ້າສົມມຸດວ່າຮຽນຈົບຢາກເປັນຫຍັງ?
ຢາກເປັນຄູ.
ຢາກເປັນຄູ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຢາກເປັນຄູກໍຕ້ອງຕັ້ງໃຈ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງຕັ້ງໃຈສອນ ເບິ່ງເພິ່ນສອນເຮົາ ເຮົາຕັ້ງໃຈອ່ານ ຕັ້ງໃຈຝຶກຝົນ ແລ້ວກໍຮ່ຳຮຽນ ເພິ່ນບອກເຮົາຫຍັງ ເຮົາກໍເບິ່ງເພິ່ນ ເພິ່ນພາເຮັດຫຍັງ ພາຂຽນຫຍັງ ພາແຕ້ມຫຍັງ ກະຄ່ອຍເຮັດໄປ ບໍ່ເປັນເຮົາກໍຖາມເພິ່ນ. ໄດ້ຍິນບໍ່ລະເວົ້າ?
ໂດຍ.
ຢາກເປັນຄູເນາະ. ນ້ອງສີມາເດ້ຊະ?
ຢາກເປັນໝໍ.
ຢາກເປັນໝໍ. ຢາກເປັນໝໍ ກໍຮຽນເກັ່ງຢູ່ບໍ່ ເຈົ້າຢາກເປັນໝໍ?
ຮຽນເກັ່ງຢູ່.
ຢາກເປັນໝໍ ກໍຕ້ອງຕັ້ງໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ຊິໄດ້ເປັນ ຕັ້ງໃຈ ຄັນພະຍາຍາມເຮັດ ຕັ້ງໃຈມັນກໍຕ້ອງເປັນ ເຮັດຫຍັງກໍຕ້ອງເປັນ. ຖ້າເຮົາຮຽນຂຽນ ຕັ້ງໃຈອ່ານ ຕັ້ງໃຈຝຶກຝົນ ຮ່ຳຮຽນທຸກຢ່າງ ພະຍາຍາມ ເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ເປັນເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງນ້ອງເຈົ້າ ນ້ອງປີໃໝ່ເດ້ ຢາກເປັນຫຍັງເຈົ້າ? ຄັນແມ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນ ຢາກເປັນໝໍ. ຢາກເປັນໝໍເນາະ. ຊິໄດ້ມາພັດທະນາບ້ານເມືອງເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ເຈົ້າຕ້ອງເຂົ້າໂຮງຮຽນເດີ ເຈົ້າຢາກເປັນເດີ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງໃຈເຂົ້າໂຮງຮຽນ ປີໜ້າແລ້ວຕ້ອງເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ກໍຢາກໃຫ້ເປັນນັ້ນແຫຼະ ໜັງສື ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ກໍຊ່ວງຄ່ຳໆ ແລງໆ ເຢັນໆ ແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຕອນມືດໆ ແລ້ວລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຊ່ວງຄ່ຳໆ ເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍໆທ່ານ ຫຼື FC ຫຼາຍໆທ່ານ ເຂົ້າມາດູມາຊົມເນາະ ຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel ເນາະ ແລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ມາຊົມນ້ອງໆ ນັ້ນແຫຼະ ຄວາມໜ້າຮັກແຕ່ລະຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຄລິບນີ້ກະຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ມາໂອ້ມາລົມກັບນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ ຂອງລູກບ່າວຈ່ອຍ Channel ນັ້ນລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ມາດູມາຊົມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກະ ທາງບ່າວຈ່ອຍກະມີໂອກາດເນາະ ກໍໄດ້ມາຖ່າຍລູກເຕົ້າເນາະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງກໍນຳມາ ມື້ນີ້ກະມີໂອກາດມາຖ່າຍນ້ອງໆເຂົາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ແລ້ວກໍຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງພໍ່ບ່າວຈ່ອຍ Channel ກະຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງ FC ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນປ້າໆລຸງໆອາໆເນາະ ທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel ເນາະ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈ່ອຍແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະ ຫຼາຍໆທ່ານຫຼາຍໆຄົນເນາະ ຫຼືວ່າປ້າໆລຸງໆອາໆ ຢູ່ໃນປະເທດແລ້ວກໍຕ່າງປະເທດນຳເນາະ ຫຼືວ່າຈະເປັນໄທເປັນລາວ ຕ່າງປະເທດກໍໄດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທ່ານທຸກຄົນເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງ FC ທຸກຄົນເນາະ ຂໍໃຫ້ມີເງິນມີທອງໄຫຼເຂົ້າມາຕະຫຼອດທຸກທ່ານທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຊົມມາດູເນາະ ຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel ເນາະ. ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳ FC ຖ້າຂໍໂທດຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ บ่าวจ่อยก็ขอจบคลิปลงพຽงเท่านี้ พบพ้อกับคลิปต่อๆ ไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ สวัสดีและสบายดี โดยพ่อแม่พี่น้อง